ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิกัน หลับตา เบาๆหลับตา เบาๆพอสบายสบาย รวมใจไปหยุดนิ่งๆในกลางท้องของเรา หยุดใจนิ่งอย่างสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเรา ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายให้สบาย ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง การทำใจของเรานะให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ไม่ใช่เรื่องยากมากเกินไป ยากในระดับที่ เราสามารถทำได้ เข้าถึงได้ แต่เรารู้หลักวิชา มันสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นนั้น ตั้งแต่นั่ง ปิดเปลือกตา ในระดับที่ปลื้นๆนิดๆ แล้วก็ทำความรู้สึก ในกลางท้อง เบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย เราต้องทำตรงนี้ให้เป็น แล้วมันจะง่าย ผ่อนคลายก็ต้องผ่อนคลายจริงๆทั้งเนื้อทั้งตัว เปลือกตาหน้าผากศีรษะ คอบ่าไหล่แขน ทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือ ลองผ่อนคลายดูสิเนี่ยผ่อนคลาย ในขาทั้งสองทั้งเนื้อทั้งตัวขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลาย แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องได้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น เอาว่านั่งเนี่ยมันถูกซะก่อนถูกต้องถูกหลักวิชา แล้วก็นิ่งให้เป็นซะก่อน นิ่งในระดับที่มันไม่ตึง ไม่เกร็ง นิ่งแบบผ่อนคลาย นุ่มนิ่งนุ่มเบา เบาเบา เนี่ยทำตรงนี้ให้เป็น เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันไม่ยากหรอก เนี่ย 2-3 ประโยคที่หลวงพ่อบอกไว้เนี่ยให้เป็น นิ่งให้เป็น นิ่งนุ่มให้เป็น นิ่งนุ่มผ่อนคลายให้เป็น ให้ใจใสๆอยู่เหนือความอยากได้ อยากเห็น อยากมีอยากเป็น ให้ใจเป็นกลางกลาง เดี๋ยวลองทำตรงนี้สิจ๊ะให้เป็นกลางกลาง รู้สึกสบาย ถ้าทำ 3-4 ประโยคนี้ได้ถูกหลักวิชาเนี่ย ตัวของเรามันจะกลืนกับบรรยากาศ ถ้าทำเป็นนะ มันจะกลืน มันจะกลืนอยู่ในระดับที่ เราพึงพอใจชอบใจ ที่นั่งอย่างนี้รู้สึก ไม่ยากความรู้สึกว่าไม่ยากเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเมื่อไรเกิดความรู้สึกอย่างนี้ถูกหลักวิชาแล้วล่ะ เนี่ยเรานั่งนิ่ง นิ่งนุ่มสบาย ถ้าทำตรงนี้เป็นมันไม่กี่นาทีหรอกใจมันก็รวมแล้วอะ มันจะรวมมันจะโล่ง ตัวมันจะโล่งๆ โปร่ง เบา เราจะรู้จักคำนี้เลย เข้าถึงคำคำนี้เนี่ย จากประสบการณ์ภายในที่ มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะไปใช้คำอื่นไม่ได้นะ คือตัวมันโล่ง กลวง เป็นโพรง บางทีมันก็พองๆโตๆแล้วก็ขยาย โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะได้เห็นอะไร ไอ้จากนี้ก็ยิ่งถูกหลักเพิ่มขึ้นไปอีก เราทำถูกวิธีแล้วล่ะอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรไม่กังวลอะไร เฉย อยากอยู่อย่างเนี้ยอย่างสบายสบาย ทีนี้พอเราทำอย่างนี้มันจะเกินกว่าที่เราคาดคิด มันเริ่มรู้สึก มี ปิติ ที่เราสามารถทำได้ และก็จะมีความสุขน้อยๆขึ้นมา อยู่ในระดับที่ เป็นรางวัลให้ เราอยาก ทำถูกวิธีเนี่ย แล้วก็มีแรงจูงใจอยากให้เรา นั่งอีก นั่งเอง โดยไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายาม นี่แต่ถูกวิธีเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้ เราอยากนั่งเอง อยากนั่งอีก ไม่ใช่ว่าไม่อยากนั่งอีก แล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่า ไม่เวลาทำไมมันหมดไปเร็วอย่าง อาจารย์ไม่น่าสัพเพเลยอะไรอย่างนั้น ถ้าใครมาถึงตรงนี้นะ จะก็ว่าเรากำความสำเร็จ ในการที่จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว 1,000,000% แปลว่าแน่นอน นี่คือข้อสังเกตของเราในแต่ละครั้ง ที่เรานั่ง ตอนที่เราเลิกนั่งแล้ว อย่าไปสังเกตตอนนั่ง แต่ถ้าเลิกนั่งแล้วให้ ทบทวนดู สมมติว่าเราจะนั่ง สัก1 ชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีก็แล้วแต่ พอเราอยากจะเลิก ให้นิ่งๆอีกสัก 2-3 นาที เพื่อทบทวน ว่าวันนี้เราทำมาอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้น ทำไมรู้สึกวันนี้เรา อยากนั่งจังเลยเนี่ย รู้สึกชอบจัง มีปิติ มีความเบิกบาน ให้ทบทวนสัก 2-3 นาที แล้วก็ค่อยลุกไปเปลี่ยนอะไรว่าจะไปทำแล้วก็ไปทำเถอะ นี่สำคัญนะลูกนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเรา ถ้าทำตรงนี้ไม่เป็นมันก็นานแหละ มันจะเสียเวลานะ แล้วเวลาเราก็ไม่ควรจะเสียไปมาก ถ้าเรามีเวลาไม่มากในโลกนี้ ก็ จะต้องทำให้มันถูกวิธีซะ ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเรามีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วในชีวิต สำหรับชาตินี้เนี่ย ทำให้มันถูกหลักวิชาซะนะลุงนะ ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยฝึกไปอย่างนี้ แล้วก็ให้สังเกตอย่างนี้ทบทวนทุกครั้งที่เลิกนั่ง เลิกนั่งแล้วก็ทบทวน แล้วก็จดจำไว้ แต่มีข้อสังเกตอยู่ ที่ลูกทุกคนจะต้องจำก็คือ วันไหนเรามีอารมณ์ดี ทั้งวันน่ะ คืออยู่ๆอารมณ์มันก็ดีจิตมันเป็นกุศล คิดแต่เรื่องความดีเรื่องบุญกุศล หรือมันสบายใจ หรือใจมัน ว่างๆมันไม่ติดอะไรเลย ในคนในสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง วันนั้นเราจะนั่งดีเป็นพิเศษ หรือเราปลื้ม ในความดีอะไรในบุญของเราสักบุญ หรือหลายๆบุญ ที่นึกแล้วปลื้มเป็นกุศลธรรม เวลาเรามานั่งเนี่ยขายังไม่ทันได้คู่เข้ามาเลยแหละ ใจมันก็พลึบรวมเข้าไปข้างในแล้ว ถ้าศึกษาวิธีการเนี่ย ให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกฝน ปรับปรุงไปปรับปรุงวิธีการปรับใจไปเรื่อยๆให้มันผ่อนคลาย แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็จะเป็นของมันไปเองแหละ แต่บางครั้งเราก็ต้องยอม ที่ใจความคิดผ่านมาบ้างในใจ ในบางครั้งบางคราว แต่ถ้าหากเราคิดว่า จะเอามันไม่อยู่แล้วก็เผยอเปลือกตากันมานิดหนึ่ง มันก็จะหายฟุ้งเอง แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆเราต้องพร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาลเสมอ ทุกๆครั้งที่ ใจมันเริ่มไม่หยุดไม่นิ่งมันฟุ้ง แล้วก็ปรับไป สบายๆถ้าถูกต้องวิธีถูกต้อง มันก็จะทำให้ถูกส่วนเอง มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย กายสงบใจสงบ ไม่ค่อยปวดเมื่อยอะไร แล้วก็ เริ่มเบิกบาน ใจจะถูกตรึงให้ติดแน่น อยู่กับกลางท้องกลางกายนั่นแหละ เพราะฉะนั้น เราต้องพร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาล ทุกครั้ง ที่ มัน จิตมันหยาบหรือไม่ได้ผลตามที่เราต้องการ มาทบทวนใหม่ฝึกใหม่ ฝึกฝนกันไปอย่างนี้แหละ ไม่ช้า เราก็จะกำความสำเร็จได้ และก็จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา เป็นรางวัลสำหรับชีวิต ที่เกิดมาในชาตินี้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อากาศกำลังดีนะลูกนะเราหยุดใจไป อย่างสบายสบาย นิ่งนุ่ม เบาเบา ผ่อนคลาย นิ่งนุ่ม เบาเบา ผ่อนคลาย ให้ใจสบาย ลองทำกันดู